สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเขต สี่ จังหวัดขอนแก่น เปิดศูนย์บริการข้อมูลเศรษฐกิจการเกษตร เพื่อให้บริการข้อมูลด้านเศรษฐกิจการเกษตรแก่ผู้บริหาร นักวิชาการ เกษตรกร และประชาชนทั่วไปค่ะ ที่สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเขต สี่ จังหวัดขอนแก่น นายวินัยสิทธิมณฑล รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์บริการข้อมูลเศรษฐกิจการเกษตร ซึ่งสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ได้กำหนดนโยบายให้จัดตั้งศูนย์บริการข้อมูลเศรษฐกิจการเกษตร ทั้งในส่วนกลางและภูมิภาค เพื่อให้บริการข้อมูลด้านการด้านเศรษฐกิจการเกษตร แก่ผู้บริหาร นักวิชาการ เกษตรกร และประชาชนทั่วไป เป็นการให้บริการแบบบริการจุดเดียวเบ็ดเสร็จ One Stop Service ที่มีความสะดวกรวดเร็ว ถูกต้องครบถ้วน และทันต่อเหตุการณ์ อีกทั้งเป็นศูนย์บริการที่จะให้บริการข้อมูลด้านการผลิต การตลาดและราคา ข้อมูลต้นทุนและผลตอบแทน ข้อมูลด้านนโยบายและแผนพัฒนาการเกษตร ซึ่งสอดคล้องตามนโยบายของคสช.ที่มอบหมายให้ทุกส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ตั้งอยู่ในส่วนภูมิภาค จัดตั้งศูนย์บริการประชาชนด้านการเกษตรค่ะ